แต่ว่าก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เห็นมอสใน Pro League ซีซั่นหน้าอยู่ อ่านคอมเมนต์เวลาทัวร์ลงเนี่ยก็ดูแหละว่ามันถูกจริงไหม อันไหนถูกแล้วก็แก้แหละเราก็จริงๆเราก็รู้ตัวในเกมแล้วว่าช็อตนี้เราแบบเจ็บโง่ตายโง่อะไรเงี้ยเรารู้เรารู้อยู่แล้วแหละโดนคนอื่นด่ากับด่าตัวเองด่าตัวเองมันเจ็บน้อยกว่าไง
ก่อนชมคลิป รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และติดตามข่าวสารได้ก่อนใคร กดเลยเกมฟีเวอร์มี สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับนะฮะวันนี้อยู่กับผมซักเกมมาอีกเช่นเคยครับ และวันนี้อยู่กับเราเกมฟีเวอร์มีครับผม วันนี้ก็อยู่ในแคมป์ของเบคอนไทม์นะครับวันและวันนี้เราอยู่กับใครครับ
ครับครับผม
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับชื่อมอสครับจากทีมพร้อมเบคอนไทม์ครับผม
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ช่วงพักครับช่วงพักผ่อนหลังจากตกรอบ <laughs>
<laughs> อ่าแทนถามเรื่องราวที่ผ่านมาก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่าจริงๆแล้วมอสเนี่ย ก็คือตัวเองชื่อมอสก็เลยตั้งชื่อตัวเองว่ามอส
ใช่ครับผม
แค่นี้ง่ายๆ
แค่นี้เลยง่าย
จุดเริ่มต้นของการเล่นเกมของมอสคืออะไรจริงๆแล้ว
ๆจริงเป็นคนชอบเล่นเกมตั้งแต่เด็กแหละครับ แล้วก็เลยชวนชวนกันกับเพื่อนสมัยมัธยมนี่แหละ ไปแข่ง
ตอนเล่นเกมอะไรจำได้ไหม
แอล แอล ครับแข่ง แอล แอล ก็คือทัวร์แรกอะตลกมากเลยคือเราทัวร์แรกนัดแรกของเราเลยเราเจอกับ top แปดประเทศตอนนั้นแล้วเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยโดนเขาตบปุ๊บเลิกเล่นหมดเลยเหลือส่วนเหลือมอสคนเดียว
อืม <laughs> คือตอนนั้นเราก็ทุกคนเหมือนมั่นใจว่ามีฝีมืออย่างเงี้ยเหรอก็เลยไปแข่ง
ก็อยากลองนะช่วงนั้นเราแบบมันไม่มีอะไรเราก็เล่นจับคู่ว่าเอ้ยเราก็ชนะรัวว่ะเอ้ยหรือหรือเราจะเล่นเกมเก่งวะ <laughs> อะไรเงี้ยตอนนั้นมอสอะเล่น DotA กับเพื่อนก่อนใช่ไหมคนอื่นเขาย้ายมา แอล แอล กันแล้วมอสไม่ย้ายทีมอสย้ายมาคนสุดท้ายพอมอสย้ายมาปุ๊บแข่งแพ้ปั๊บแม่งกลับไปเล่น
อ่า
Dot กันหมดเลยแล้วมอสกูไม่ย้ายแล้วกูเล่น L ยาวดีกว่า
แล้วพอแข่ง แอล แอล ตอนนั้นเริ่มมาเป็นนักแข่งจริงๆตอนไหน
เข้าทีมจริงจังทำจริงจังน่าจะสักสิบตอนอายุสิบเก้ายี่สิบครับ
ก็ตอนนั้นก็เรียนอยู่มหาลัย
ตอนเออไม่เรียนครับพอพอพอจะแข่งเกมจริงจังก็เอ่อออกมาเลย
ไอตอนอายุสิบเก้า ยี่สิบนี่คือตอนนั้นอยู่ทีมไหน
อยู่ไอฟินครับจริงๆตอนที่จะทำไอฟินนะตอนนั้นกำลังเลือกคนอยู่กำลังหาคนอยู่แล้วก็เชกับมาร์กเนี่ยอยู่ทีมที่รู้จักกัน แล้วเราอยากทำทีมใช่ไหมเราก็อยากแบบดึงคนเก่งๆเข้าทีมมาเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปเอาเชเอามาร์กแล้วก็เอาอีกสองคนมา
สองอีกสองคนตอนนั้นเป็นใครจำได้ไหม
เป็นเลนลินแล้วก็โซเคนจิตเป็นเพื่อนเพื่อนใน แอล แอล ครับไอฟินอยู่อยู่แค่แป๊บเดียวครับไปไปไกลสุดก็ที่สอง
อืม
สู้ บี เค ที ไม่ได้ตอนนั้น
อ่า
ใช่ไปถึงก็ไปโดน บี เค ที ตบเละ
ในเมื่อสู้ไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย
ใช่เนี่ยสู้ไม่ได้ก็ไปอยู่ด้วยซะเลย
<laughs> อ่ะแล้วเข้าไปอยู่ บี เค ที ได้ไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นผู้เล่นชวนกันครับตอนนั้นก็เราจะเห็นหน้าค่าตากันในแรงเยอะอยู่แล้วอะ ก็ก็เลยมีชวนกันตอนนั้นลอยไอ้บอสชวนมั้งก็เลยไปไปเล่นด้วยกัน
อ่ะถ้าพูดกันตามตรงตอนนี้ สมาชิก บี เค ที เนี่ย เราสัมภาษณ์มาแล้วหลายคนเลยนะ
หลายคนแล้ว
มีเนสนะ
เนท
อ่ามีไม้นะ
เนทไม้
บอสลอยก็สัมภาษณ์แล้วนะ
ครับ
นี่มามอสนะ ตอนนี้คือจะครบทีมอยู่แล้วนะ
อ่า
ทุกคนแบบอ่ะถามถึงเรื่องเดียวกันเลยก็คือเรื่องตอนที่ไปเวิลด์
จริงๆช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่แบบว่าว่ามันมัน peak มาตลอดเลยนะตั้งแต่เราได้แชมป์ไอ้ Southeast อะ Southeast ปุ๊บเราก็ไปชนะที่ที่ไหนนะตุรกีเราก็จนจนเราได้ไปแข่ง
อ่า อ่า wild card wild card ใช่ไหม
World ได้ใช่ครับใช่เราได้ตั๋ว wild card เสร็จเราก็ไปแข่ง World มีเกมหนึ่งเลยที่มอสจำแม่นเลยในใน World อ่ะมันเป็นเกมที่เราเกือบชนะ อี ดี จี ต้นเกมเรามาดีจัดเลยจริงๆเกมนั้นมอสยิ้มแป้นเลยนะเพราะว่าคนดูแม่งเชียร์บางกอกบางกอกคนเขาคนเขาชอบเชียร์มวยรองกันไง แล้วแม่งเหมือนจะชนะไงเขาทุกคนบางกอกบางกอกเราคิดเชี่ยเราจะชนะทีมระดับโลกง่ายๆขนาดนี้เลยวะ
อ่า
สรุปแพ้
<laughs> อ่ะทำไมถึงแพ้จำได้ไหมตอนนั้น
<laughs> ว่าเป็นเรื่องประสบการณ์แล้วก็ทีมเวิร์กที่เขาแบบเขาแบบเขาแน่นกว่าเราเยอะมากเลย เหมือนตอนแรกเราได้ลูกแบบลูกฉับฉวยเขาเยอะอย่างเงี้ยก็เราก็เลยได้เปรียบแต่พอแบบว่าพอแบบแพ็คห้าสู้จริงเนี่ยเขาก็แบบเขาแน่นอ่ะเขาก็ระดับโลกของจริงอ่ะ
อืม อ่า
ใช่ครับเราก็เลยแพ้ไป
แล้วหลังจากจบจาก บี เค ที เอออยากรู้ว่ามอสไปไหนทำอะไรอยู่
จริงๆตอนจบจาก บี เค ที ตอนนั้นไปแข่งเกม Overwatch ครับเป็นเกมยิงกำลังบูมเลย Overwatch พอย้ายไปปุ๊บบูมเลยแป๊บเดียวแล้วก็ไม่บูมแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปแข่งกับก็มีเชด้วยแหละมีเชมีมาร์คด้วยแหละเชมาร์คคือ
อ่า
ไปด้วยกันทุกที่
อยากรู้ว่าจำความรู้สึกตอนนั้นที่แบบอ่าโอเคเราจะออกจาก แอล แอล แล้วหมายถึงก้าวออกมาจริง
จริงๆก็ผูกพันแต่ว่าช่วงนั้นอะเหมือนแบบว่า อะไรมันก็มืดมนไปหมดเลยอะหมด passion ว่ะ Overwatch มันมาด้วยตอนนั้นแล้วเราแบบว่าเหมือนเราเราแบบเบื่อเบื่อ แอล แอล แล้วอะเราแบบผิดหวังเยอะไปอะ
ๆอืม
เราก็เลยไปลองเล่น Overwatch ดูก็เลยกลายเป็นไปติด Overwatch จนแบบจนไปแข่งแทนแต่จริงก็เศร้านะตอนที่แบบออก บี เค ที อะมันก็อยู่นานเนาะปีกว่า
เรียกว่าแนวเกมมันอาจจะคล้ายๆกันบ้างมีความคล้ายๆ MOBA แต่ว่าสุดท้ายแล้ว แอล แอล กับ Overwatch มันก็ยังคนละแบบคนละเรื่องมันต้องมียิงยิงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมันก็มันก็มันก็ เอฟ พี เอส ก็หลังจากเล่น Overwatch ปุ๊บเชอรี่กับมีมาเขาย้ายมาเขาย้ายมาเล่น อาร์ วี ก่อนมาทำทีมเบคอนกันแล้วก็แล้วก็มีชวนตอนแรกอะดื้อยังไงก็ไม่มาไม่มากูจะยิงปืนกูจะอยู่ตรงนั้นอะ
<laughs>
<laughs> สุดท้ายก็แบบเบื่อพอเบื่อก็เลยย้ายมาเล่นกับเพื่อนดีกว่าจริงๆก่อนก่อนมาเบคอนอะเคย เคยทำทีมกับเพื่อนเหมือนกันเล่นได้สองสัปดาห์ไม่ใช่ซ้อมหรอกเล่นได้สองสัปดาห์แล้วก็ไปแข่งเลย แล้วก็ไปตกนู่นน่ะรอบแปดทีมสุดท้ายอย่างฮาแล้วก็หลังจากนั้นก็เว้นไปแป๊บหนึ่งแล้วก็มามาอยู่เบคอนกับเพื่อน
อืมก็คือก็อ่ะก็เป็นเส้นทางในเบคอนแบบที่เราหลายคนก็เห็นกันมาจนทุกวันนี้จริงๆมอสก็เป็นเบคอนยุคแรกน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะที่ยังเหลืออยู่
อืม
ในทีม
จริงๆมาก็จะบอกแรกมันก็แรกไม่สุดเพราะว่าก็ไม่ได้ไปอยู่ Throne of Glory ไม่ได้มาไม่ได้มาพร้อมเพื่อนตอนนู้น ใช่มอสมาหลัง
อ๋อ
Throne of Glory แต่ก็อยู่ก็อยู่มานานเหมือนกันนะก็เงาเงาอยู่นะไม่มีคนแก่ในทีมละ
อืม อ่า
เรากลายเป็นแก่สุดละ
อ่ะม้าก็เพิ่ง retire เชก็ออกไปนานแล้ว
ไม้ก็ไปแล้ว
ไม้เอยนู่นนี่นั่นอ่ะก็ก็คือทุกคนดูจะออกจากเส้นทาง อาร์ โอ วี กันหมดแล้วอะ
อ่า
<laughs> นอกจากรู้สึกแก่แล้วรู้สึกอะไรเปลี่ยนไปไหมในชีวิตเรา ถ้าวัดกันจริงๆตอนนี้ตอนนี้มอสอายุเท่าไหร่ครับ
มยี่สิบเจ็ดครับ
จากอายุสิบเก้ามายี่สิบเจ็ดเนี่ยแปดปีนะ
แปดปี
นานนะ
นานนาน
กับเส้นทางนักกีฬา อีสปอร์ต
สนุกนะมันเป็นแปดปีที่แบบว่าเต็มไปด้วยความทรงจำเราเรารู้ตัวเองด้วยแหละว่าเราชอบเล่นเกมแล้วเราเราทำได้ดีอ่ะเราเลยแบบไม่เคยลังเลเลยแปดปีที่ผ่านมาคือก็เล่นเล่นเล่นแข่งเล่นแข่งเงี้ยมาเรื่อยมันแบบใส่เต็มกับมันอ่ะแล้วก็สนุกนะมันมี moment ดีๆแย่ๆในชีวิตเยอะนะก็ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้หลายๆอย่างการใช้ชีวิตจากในเกมก็เยอะนะ
ถ้าพูดกันตรงๆมอสก็เป็นนักกีฬา อีสปอร์ต ยุคแรกของไทย มองว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง วงการ อีสปอร์ต บ้านเรา
จริงๆมาว่าเปลี่ยนไปในด้านที่ดีขึ้นครับดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยทั้งทั้งแบบว่าเรามีลีกให้เล่นจริงจังเรามีสปอนเซอร์เรามีเงินเดือนเราสามารถแบบว่าเมื่อก่อนอะแข่งเกมอะต้องคิดว่าต้องคิดถึงเรื่องเงินว่ามันพอใช้ในชีวิตไหมแต่คือตอนเนี้ยนักแข่ง อาร์ วี ที่อยู่ในโปรลีกอะแทบจะไม่ต้องคิดเรื่องไม่ต้องปวดหัวเรื่องเงินอะ
มอสมองว่าตัวเองจะเป็นนักกีฬา อีสปอร์ต ไปอีกนานไหม
จริงๆมอสอะมอสอะยังสนุกกับการได้เล่นอยู่จริงๆยังอยากเป็นนักแข่งอยู่ครับก็อันนี้แหละช่วงช่วงว่างเนี้ยก็จะทบทวนในหลายๆเรื่องแล้วก็คิดในหลายๆ option ว่าทำอะไรต่อดี
เคยแบบคิดแบบตกผลึกลงมาไหมหรือจริงๆยังฟุ้งๆอยู่
ยังยังไม่ถึงขั้นตกผลึกแค่แค่มีแผนแบบแผนเล็กๆว่าไอ้ จี โฟร์ ไอ้เติ้ล
อืม
ทักมาชวนไปเล่นไปแข่งกับบ้านเก่า
อ๋อกลับบ้านเก่า
อ่าชวนไอ้เติ้ลเติ้ลชวนกลับบ้านเก่าแล้วก็ก็มีคุยกับคนใน บี เค ที บ้างว่าไปไหม <laughs> ไปไหมไปอยู่ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกแผนหนึ่งหรือว่าเราจะ
อ่า อ่า
fade ตัวเองจากผู้เล่นไปเป็นเบื้องหลังหลาย option แหละแต่ว่ายังยังไม่ได้ฟันธงสักทาง
ล่าสุดสัมภาษณ์เอ่อคุยคุยกับลอยบอส
อืมบอล
ก็ถามว่ามีโอกาสไหมที่ บี เค ที จะกลับมารวมตัวยุคดั้งเดิมลอยบอกว่าคงไม่แล้วสำหรับตัวเขาเพราะว่าแบบว่า
อ่ะมันอยากเป็นสตรีมเมอร์แล้วอะไรนะ
ใช่คงแบบคงออกอยากออกจากการเป็นนักแข่งแล้วการเข้าแคมป์อะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยท่านถามนิดนึงว่าสิ่งที่กดดันที่สุดในการเป็นนักกีฬา อีสปอร์ต คืออะไรอ่ะไม่ได้แชมป์สักทีอ่ะสมมติตอนนี้แบบหลายซีซั่นแล้วไม่ได้แชมป์สักทีกดดัน
ไม่กดดันหรอกมันเศร้า
<laughs>
หลายๆซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเราเปลี่ยนผู้เล่นกันไปโอ้โหเป็นสิบแล้วมั้งแต่คือแบบว่ามันก็กระทบนะกับวิธีการเล่นอย่างเงี้ยเวลาเวลาเปลี่ยนผู้เล่นเยอะๆอย่างเงี้ยจากชุดที่แบบเราไว้ใจได้อย่างเงี้ยเราเปลี่ยนแบบเราเปลี่ยนคนเรื่อยๆแล้วแบบว่าช่วงหลังๆเราเน้นปั้นปั้นเด็กด้วยแล้วก็เขาไม่ได้มาถึงจุดที่พีคอะมันทำให้แบบว่ามันเล่นยากอะหลังๆอะก็ก็เลยออกทะเลเรื่อย
อ่า ก็มีฟอร์มบางช่วงก็ก็เหมือนกลับกลับกลับสู่อู่ต่อเรืออีกครั้งเหมือนว่าก็กลับอ่าวอยู่นะ
ๆก็แบบอ้าวสักพักก็เด้งออกทะเลไปอีก
ถามนิดนึง ตอนนี้เอาจริงว่ากันตรงๆในโซเชียล มอสเป็นคนหนึ่งที่โดนกระแสกดดันเยอะมาก
ทัวร์ลงทัวร์ลง
ทัวร์ลง อืม รู้สึกอ่ะอย่างเงี้ยเวลาโดนทัวร์ลงอย่างเงี้ยแบบเขาแบบมาว่าเรานู่นนี่นั่นแบบว่าเออเนี่ยเล่นไม่ดีเลยอะไรทำไมเล่นได้แค่นี้อะไรเงี้ยเราเครียดไหม
มันเห็นแล้วมันก็เซ็งแหละมันยิงมันทำให้เรามีนิสัยแปลกๆมาเรื่องนึงนะ อย่างทุกวันนี้จะชอบชอบแกล้งตัวเอง
อธิบายคำว่าแกล้งตัวเองหน่อยแกล้งตัวเองคืออะไร
เล่นมุกแย่ๆใส่ตัวเองอะ
อ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างสมมติ
อารมณ์แบบว่าเอ้ยมึงไม่ต้องด่ากูหรอกกูด่าตัวเองก่อนแล้วอะไรประมาณเนี้ยแบบแกล้งตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า
โดนคนอื่นด่ากับด่าตัวเองด่าตัวเองมันเจ็บน้อยกว่าไงอ่านคอมเมนต์เวลาทัวร์ลงเนี่ยก็ดูแหละว่ามันถูกจริงไหมอันไหนถูกแล้วแก้แหละเราก็จริงๆเราก็รู้ตัวในเกมแล้วว่าช็อตนี้เราแบบเจ็บโง่ตายโง่อะไรเงี้ยเรารู้เรารู้อยู่แล้วแหละแต่แบบบางทีแบบมันแข่งอ่ะมันก็ต้องมีพลาดอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่พลาดเป็นเรื่องดีนะแต่คือมันก็มีผิดพลาดได้
อืม ก็คือเวลาเจอเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ส่วนใหญ่แก้ปัญหาแล้วเราแก้ปัญหาไงแบบสมมติอ่านนอกจากปะอ่ะก็มีปรับปรุงแกล้งตัวเองบ้างแล้วมีวิธีอื่นในการแบบรับมือไหม
อย่างก่อนหน้านี้เรามีเจจักใช่ไหมก็จะถามว่าช็อตนี้แบบว่าช็อตนี้เล่นไงดีคือก็พยายามหาคำตอบเพราะว่าแข่งเกมอะเราจะไปนั่งจมกับคอมเมนต์ก็ไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่
เอาตอนนี้คือเจจักรก็ไม่อยู่แล้วนี่เจจักรไปอยู่เกาหลีแล้ว
ไปเกาหลีแล้ว
เห็นเห็น
จาน stream กินเหล้าดูดบุหรี่ วันนั้นพอดูว่า มึงไหวปะเนี่ยจาน หลุดอะไรวะเนี่ย
เขาอาจจะได้กลับบ้านสักทีมั้งแบบว่าเออแบบในที่สุดอะไรเงี้ยแก๊งเกาหลีเขาไปบ้านเก่ากันหมดแล้วนะ
อ่า อ่าเขาไปบ้านเก่า
กลับมาเรื่องการแข่งอย่างนี้คือในโปรลีกซีซั่นหน้ามอสก็ยังจะแข่งอยู่ใช่ไหม
ไอไอเป็นผู้เล่นอะน่าน่าจะไม่ได้เป็นละจริงๆตอนนี้ มอสมีมีสองแผนคือย้ายไปบ้านเก่าหรือว่าเป็นโค้ชของ เบคอนแต่ว่าก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เห็นมอสใน โปรลีกซีซั่นหน้าอยู่ชุดนี้มันเป็นชุดที่แบบว่าให้มันเป็นห้าคนนี้ดีแล้วมันไม่ได้แบบอยากแบบว่าไปแทรกก็อาจจะอาจจะไม่ได้เห็นมอสในซีซั่นหน้าครับ
เป้าหมายสูงสุดดีกว่าอยู่วงการนี้มาแปดปีแล้วอะแบบมอสว่าเป้าหมายสูงสุดของมอสจริงๆคืออะไร
จริงๆมอสอยากได้แชมป์โลกแข่งมาตั้งนานแล้วอะแชมป์แชมป์ในไทยแบบว่ามันก็เคยได้แล้วอะแต่ว่าไม่เคยได้แชมป์โลกตอน เอ ดี ซี ที่แพ้โอ้โหแม่งเอ้ยโลกถล่ม คือแม่งแบบความฝันอะความฝันแบบโคตรแบบจะเป็นจริงได้แล้วแต่แม่งพลาด
อ่า และความฝันสูงสุดของตัวเองแบบว่าเคยมองภาพตัวเองแบบ ตอนโตไปแก่ไปอะไรอย่างงี้ไหมเคยคิดว่าจะเป็นยังไงไหม
จริงๆเมื่อก่อนน่ะไม่เคยคิดเลยเมื่อก่อนคิดแค่เรื่องเกมเริ่มแก่แก่ในวงการเกม
อ่า
ก็เลยเริ่มเริ่มคิดไว้นิดนึงว่าจบนี่จะไปทำอะไรมอสเป็นคนชอบกินไงตอนนี้ก็เลยเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์เผื่อว่าถ้าเสร็จตรงเนี้ยอาจจะไปแบบเปิดร้านอาหารของตัวเองอะไรเงี้ยชาบูอะไรเงี้ยชาบูบุฟเฟ่
อ่าเรื่องนี้ไม่ถามไม่ได้ได้ข่าวเพิ่งเปิดตัวแฟนไปอ่าเพิ่งเปิดตัวแฟนไปไหนอธิบายเจอกันได้ยังไงอะไรยังไงไหนแบบมันต้องมีคนอยากรู้อยู่แล้วมันข่าวโด่งดังอ่ะ
เขาโด่งดังเราจะสัมกันเรื่องนี้จริงๆเหรอพี่ก็รู้จักกันในเฟซนี่แหละครับก็คุยคุยก็คุยกันแบบว่ามันคลิกคลิก
มันคลิกอ่า
อ่าก็เออ เออมันคลิกกันแล้วก็ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันไม่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคุยกันแล้วก็ก็นั่นแหละ
อ่ะก็เลยมาเป็นแฟนกันคบหาดูใจอ่า
<laughs> ก็นั่นแหละ ครับผม
เออที่อยากรู้ที่บอกว่าความชอบเหมือนเหมือนกันอะมอสเป็นคนชอบอะไรหมายถึงว่าชอบอะไรชอบกินเหมือนกันอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะเห็นเมื่อกี้บอกว่าชอบกิน
ชอบดูหนังคล้ายๆกันฟังเพลงคล้ายๆกันแล้วก็ตลกในเรื่องเดียวกันอ่ะ
อ่า
อ่า
sense ตลกมันทันกันใช้คำนี้นะ
อ่าอ่าใช่ใช่เซนตลกมันทันกัน
แบบโบ๊ะอะ จริงๆมอสก็ดูเป็นคนพูดเก่งนะ
เฮ้ยมา
แล้วก็มี sense แบบ sense sense ฮา sense ตลกเยอะนะ
เซนเฮ้ยมาพูดไม่เก่ง
เคยเคยคิดจะทำช่อง YouTube ของตัวเองอะไรอย่างงี้ไหม
จริงๆทำแล้วแต่ว่าเป็นเราด้วยแหละที่ไม่ไม่สม่ำเสมออะเราทำแล้วเราก็ขี้เกียจอะแล้วเราก็ดองเค็ม
ให้ฝากอะไรถึงคนที่ติดตามมอสหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามกันมาแล้วบางคนอ่ะเขาเชียร์เขาบอกว่าติดตามมาตั้งแต่ บี เค ที ว่านานขนาดนี้เลยเหรอก็ขอบคุณครับที่แบบว่าตามให้กำลังใจกันมาตลอดเลยก็จริงๆในหลายๆครั้งที่เราท้ออย่างเงี้ยกำลังใจจากคนที่ติดตามเราเชียร์เราเงี้ยช่วยได้เยอะนะเอาจริงๆนี่ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลย
ถึงแม้ว่านี่อาจจะเป็นสารจากมอสที่ไม่อาจจะหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นมอสในโปรลีกแล้วเนาะ
อ่ามีสิทธิ์ครับ
มีสิทธิ์สูงก็เอาเป็นว่าสมมติคลิปนี้ on air ก็คงจะรู้แล้วแหละว่าได้เห็นมอสหรือไม่ได้เห็นมอสนะครับแต่ว่าก็ถ้าอยากติดตามยังอยากติดตามอยู่ติดตามมีช่องทางติดตามไหม
มี Facebook ครับชื่อเพจเป็นเพจชื่อเพจว่า Bacon Moss แล้วก็ YouTube ชื่อชื่อว่า Bacon Moss เหมือนกัน
ก่อนที่แบบว่ามอสอาจจะอยู่ในวงการหรือไม่อยู่ในวงการแล้วอะไรเงี้ยอยากให้พูดฝากอะไรถึงน้องๆที่ยังอยากเข้ามาจุดนี้
เขาเรียกว่าอะไรการแข่งขันมันสูงอ่ะเกมทุกคนก็เล่นพยายามหาว่าเราเก่งจริงไหมเราเก่งด้านอะไรน้อยน้อยมากที่ที่บ้านจะเข้าใจในช่วงแรกๆของแบบหลายๆคนอย่างเงี้ย ก็ตอนแข่งเงี้ยก็พยายามบอกเขาว่าคุยกันด้วยเหตุผลอย่าใช้อย่าใช้อารมณ์คุยกันมีวินัยในตัวเองพยายามมีวินัยพยายามฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆดูคลิปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่าอย่ายอมแพ้ครับ
อืม
หลักๆเลย
วันนี้ก็ขอบคุณมากที่เราได้มานั่งคุยกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้มานะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางการติดตามของมอสด้วยนะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ด้านล่างนี้
อ่าตรงนี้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 อ่าโอเคแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Game Fever Me ด้วยนะครับเราจะ นำเสนอมุมมองดีกว่าใช้คำว่านำเสนอมุมมองของนักกีฬาอีสปอร์ตหรือว่าบุคคลในวงการนี้หรือคอนเทนต์ต่างๆในแง่มุมที่
อืม
แปลกใหม่ขึ้นมาให้แบบหลายคนได้เข้าถึงตัวของนักกีฬามากขึ้นนะครับวันนี้ผมซาเกมไมค์แล้วก็มอสนะครับก็
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บายนะมอส farewell เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ คลิปของเรา ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะครับ เวลาเราอัปโหลดคลิปใหม่จะได้ชมก่อนใคร ไม่ตกเทรนด์แน่นอน อย่าลืมติดตามพวกเรา Game Fever มี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ